เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของอดีตทหารเกณฑ์นายหนึ่ง ที่เคยประจำการอยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ที่เขาเล่าให้ฟัง คือแนวช่องเขาพนมดงรัก ใกล้เขตปราสาทตาเหมือนจังหวัดสุรินทร์ เป็นพื้นที่จริงที่เคยมีเหตุปะทะกันในอดีต และยังคงมีฐานปฏิบัติการของทหารตั้งกระจายอยู่ตามแนวป่าเขา โดยในคืนหนึ่ง เขาถูกส่งมาประจำฐานย่อย ห่างจากตัวอำเภอหลายสิบกิโลเมตร รอบฐานเป็นป่าโปร่งสลับกับเนินหิน และแนวลวดหนามที่ขึงยาวไปตามสันเขา กลางวัน พื้นที่ดูเงียบ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอกลางคืนมาเยือน บรรยากาศจะเปลี่ยนไปทันที ลมจากฝั่งป่าพัดแรงและเย็น ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูหนาว เสียงแมลงเงียบกว่าที่ควรจะเป็น ภารกิจหลักของฐานนี้คือการตรวจตราและตั้งเวรยามตลอด 24 ชั่วโมง เวรกลางคืนถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกตั้งแต่หัวค่ำ ช่วงที่ 2 ราวเที่ยงคืน และช่วงสุดท้ายประมาณตี 3 ลากยาวไปจนฟ้าสาง ในบรรดาเวรทั้งหมด มีเวรหนึ่งที่ไม่มีใครอยากรับ เป็นเวรยามตรงจุดเฝ้าระวังใกล้ช่องเขา จุดนั้นอยู่ห่างจากตัวฐานพอสมควร ต้องเดินเท้าไปตามทางดินที่ขลาบด้วยป่า ไม่มีไฟฟ้า มีเพียงไฟฉายกับแสงดาวบนท้องฟ้า ตั้งแต่วันแรกที่มาถึง เขาได้ยินคำเตือนจากทหารรุ่นพี่หลายคน คำเตือนที่พูดกันเบาๆ ไม่เคยพูดเป็นทางการ ถ้าเลือกได้ อย่ารับเวรดึกตรงช่องเขา ไม่มีใครบอกเหตุผลตรงๆ เมื่อถามทุกคนจะเลี่ยงหรือไม่ก็เปลี่ยนเรื่อง บางคนแค่ถอนหายใจ แล้วบอกว่า อยู่ไปนานๆ เดี๋ยวก็รู้เอง คืนแรกๆ เขายังไม่คิดอะไรมาก มองเป็นเพียงความกลัวตามประสาคนอยู่ป่า แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตได้ คือทุกครั้งที่มีการจัดตารางเวร ชื่อของใครก็ตามที่ถูกจับไปลงเวรช่วงดึกตรงช่องเขา มักจะมีการสลับ หรือเปลี่ยนตัวในนาทีสุดท้ายเสมอ เหมือนทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงเวรนี้โดยไม่พูดออกมาตรงๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ชื่อของเขาถูกเขียนลงในตารางเวร เวรช่วงดึกตรงช่องเขา ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครขอเปลี่ยน มีเพียงรุ่นพี่นายหนึ่งที่มองหน้าเขานานกว่าปกติ ก่อนจะพูดเสียงเบาๆว่า คืนนี้ตั้งสติดีๆ แล้วอย่าหันไปมอง ถ้าไม่ได้ยินเสียงเรียกชื่อ คืนนั้นเองคือคืนแรก ที่เขาเริ่มเข้าใจว่า เวรยามที่ช่องเขาไม่ใช่แค่เวรธรรมดา และบางหน้าที่อาจมิได้มีแค่คนเป็นที่ยังยืนเฝ้าอยู่ตรงนั้น
คืนที่เขารับเวรตรงจุดเฝ้าระวังช่องเขา เป็นคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงดาวบางดวงที่ส่องลอดผ่านยอดไม้ลงมา เขาเดินเท้าออกจากฐาน พร้อมอาวุธประจำกาย และไฟฉายหนึ่งกระบอก ทางเดินเป็นดินแข็ง มีหินกรวดปะปน สองข้างทางเป็นป่าที่เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง มีแค่เสียงฝีเท้าของเขาที่ดังชัดในความมืด จุดเวรยามเป็นเพิงไม้เล็กๆ ยกผืนเตี้ย มองออกไปเห็นแนวป่า และลวดหนามที่ขึงยาวเข้าไปในความมืด เขาวางไฟฉาย ตรวจพื้นที่รอบตัว ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีสัญญาณผิดปกติ เขาพยายามบอกตัวเองว่า นี่ก็แค่เวรยาม เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เวลาผ่านไปช้าๆ อากาศเริ่มเย็นลง ทั้งที่ยังไม่ถึงตี 2 ลมจากช่องเขาพัดสวนขึ้นมา แรงและเย็นจนรู้สึกได้ถึงกระดูก เขากระชับเสื้อสนามแล้วมองออกไปยังแนวป่า ตอนนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเบาๆ เหมือนโลหะกระทบกัน คล้ายหัวเข็มขัด หรืออุปกรณ์สนามกระทบเบาๆ เขาหยุดฟัง เสียงนั้นไม่ได้ดังต่อเนื่อง แต่ดังเป็นจังหวะ เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ไม่ไกลจากจุดเวร เขายกไฟฉายขึ้น ส่องไปตามแนวป่า แสงไฟกวาดผ่านต้นไม้ ผ่านพุ่มหญ้า ไม่พบใคร เสียงนั้นก็เงียบไป เขาพยายามคิดว่าอาจเป็นสัตว์ป่า หรือเสียงลม แต่สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ คือเสียงนั้นฟังดูเหมือนจังหวะการเดินของคน ไม่นานหลังจากนั้น เสียงเดียวกันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม เขาเริ่มรู้สึกได้ว่า เสียงนั้นไม่ได้มาจากป่า แต่มาจากด้านหลังเพิง จากทิศทางที่เขาเดินมาเมื่อครู่ เขาหันกลับไปมอง ความมืดยังคงนิ่ง ไม่มีใครยืนอยู่ แต่ความรู้สึกหนึ่งบอกเขาว่า ตรงนั้นไม่ว่างเปล่า เขาพยายามตั้งสติ ทบทวนคำสั่งในหัว ตรวจพื้นที่ รายงานตามเวลา และห้ามทิ้งจุดเวร
เขาหันกลับมายืนตรงจุดเดิม แต่ยังไม่ทันได้รายงานอะไร เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนขึ้น หนักขึ้น เหมือนรองเท้าทหารเหยียบลงบนดิน กึก กึก เสียงนั้นหยุดลง ในตำแหน่งห่างจากเขาไม่ถึง 5 เมตร เขากลืนน้ำลาย มือกำไฟฉายแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง แต่เมื่อเขาส่องไฟฉายไป ตรงหน้ายังคงว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงา คืนนั้น เขายืนเวรจนหมดเวลา โดยไม่มีเหตุร้ายใดเกิดขึ้น แต่ตลอดทั้งคืน เขามั่นใจว่า เขาไม่ได้ยืนเฝ้าอยู่เพียงคนเดียว และเสียงในความมืดที่เดินวนรอบจุดเวร ไม่ใช่เสียงที่เกิดจากป่า
หลังจากคืนแรกผ่านไป เขาพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น อาจเป็นเพราะความเครียด การอยู่เวรกลางป่าในพื้นที่ชายแดนทำให้ประสาทไวมากกว่าปกติ เขาเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องเสียงฝีเท้าให้ใครฟัง เพราะไม่อยากถูกมองว่าคิดมากหรือกลัวเกินเหตุ แต่คืนต่อมา ชื่อของเขากลับถูกจัดลงเวรช่วงเวลาเดิม ตรงจุดช่องเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีคำเตือน ไม่มีใครพูดอะไร เพียงแค่ส่งไฟฉาย และบอกเวลาตามปกติ เขาเดินออกจากฐานด้วยความรู้สึกที่ต่างจากคืนก่อน ความเงียบเหมือนกดทับตั้งแต่ยังไม่ถึงจุดเวร เมื่อเขามาถึงเพิง ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ป่าเงียบ ลมเย็น ท้องฟ้ามืด เขาตรวจพื้นที่ตามขั้นตอน ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ เขายืนพิงเสาไม้ พยายามผ่อนคลาย แต่สายตายังคอยกวาดมองรอบตัว เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงไม่เร่ง ไม่เบา เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนคนเดินเวรมานานจนชิน เขาไม่ได้หันไปทันที เพราะในหัวผุดคำเตือนของรุ่นพี่ ว่าอย่าหันไปมอง ถ้าไม่ได้ยินเสียงเรียกชื่อ เขายืนนิ่ง ฟังเสียงนั้น จนกระทั่งเสียงฝีเท้าหยุดลง เงียบสนิท แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเรียกชื่อ แต่เป็นเสียงถอนหายใจแผ่วเบา ใกล้มาก ใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจ เขาค่อยๆ หันหน้าไปตามสัญชาตญาณ และในแสงสลัวจากไฟฉายที่วางอยู่ เขาเห็นใครบางคนยืนอยู่ไม่ไกล เป็นทหาร สวมชุดสนาม สีซีดเก่า รองเท้าบูทเต็มไปด้วยคราบดิน หมวกเหล็กเอียงเล็กน้อย ทหารคนนั้นยืนหันหน้าออกไปทางป่า ไม่พูด ไม่ขยับ ยืนในท่าเดียวกับคนเฝ้าเวร เขาชะงัก ในหัวเขารู้ทันทีว่า ทหารคนนี้ไม่ใช่คนในผลัดเดียวกัน ชุดที่สวมเป็นแบบเก่ากว่าที่ใช้อยู่ แถบยศซีดจนมองไม่ออก และที่สำคัญ ไม่มีใครควรจะมายืนตรงจุดนี้ในเวลานี้ เขาพยายามตั้งสติ ยกไฟฉายขึ้นส่องไปยังทหารคนนั้น แสงไฟกระทบแผ่นหลัง เห็นรอยขาดบนผ้าชุดสนาม มีคราบสีเข้มติดอยู่ เหมือนคราบเลือดที่แห้งไปนานแล้ว เขาอยากพูด อยากถาม แต่ลำคอเหมือนถูกบีบ ทหารคนนั้นยังคงยืนเฉย ไม่หันมา ไม่ตอบสนอง ไม่กี่วินาทีต่อมา ร่างนั้นค่อยๆ เลือนหาย เหมือนถูกกลืนไปกับความมืด ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงลม หายไปเฉยๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาถูกเรียกไปเช็คเวร รายชื่อของคืนที่ผ่านมา มีเพียงชื่อเขาคนเดียว ไม่มีใครรับเวรร่วม และไม่มีใครยืนอยู่กับเขาในเวรยามคืนนั้น
หลังจากคืนที่เขาเห็นทหารแปลกหน้ายืนอยู่ข้างเพิงเวร เขาไม่ได้พูดอะไรกับใครทั้งนั้น ไม่ใช่เพราะไม่อยากเล่า แต่เพราะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน สิ่งที่เขาเห็นมันชัดเจนเกินไปจนไม่อาจอธิบายว่าเป็นความคิดไปเอง ตลอดทั้งวันนั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดค้างอยู่ในหัว ภาพของทหารในชุดเก่า ท่าทางการยืน และคราบสีเข้มบนเสื้อสนาม ทุกอย่างยังชัดเจน ช่วงบ่าย ก่อนจะมีการจัดเวรอีกครั้ง เขาถูกเรียกให้ช่วยเก็บของในเพิงเก็บอุปกรณ์ด้านหลังฐาน เป็นเพิงไม้เก่าที่ไม่ค่อยมีใครใช้ ข้างในมีลังเหล็ก เอกสารเก่า และอุปกรณ์สนามที่ไม่ได้ใช้นานมานาน ระหว่างที่เขายกของออกมา สายตาไปสะดุดกับสมุดเล่มหนึ่ง ปกสีซีด ขอบกระดาษเปื่อยยุ่ย วางอยู่ก้นลังเหล็ก เขาหยิบมันขึ้นมา บนปกเขียนด้วยลายมือ สมุดเวรยามจุดช่องเขา หัวใจเขากระตุกวูบ เพราะสมุดเวรปัจจุบันถูกเก็บแยก และเป็นเล่มใหม่ ไม่มีเหตุผลใดที่สมุดเวรเก่าจะยังอยู่ตรงนี้ เขาเปิดสมุดออก หน้ากระดาษเต็มไปด้วยรายชื่อ วันที่ เวลาการเข้าเวร และลายเซ็น แต่สิ่งที่ทำให้เขามือเย็นเฉียบ คือปีที่ระบุไว้ เป็นปีก่อนที่เขาจะเกิดเสียอีก หลายสิบปี เขาไล่อ่านชื่อในสมุด บางชื่อคุ้นหู เหมือนเคยได้ยินจากการเล่าของรุ่นพี่ บางชื่อไม่อยู่ในรายชื่อกำลังพลที่เขารู้จัก แต่ทุกชื่อมีจุดร่วมอย่างหนึ่ง ทั้งหมดลงเวรตรงจุดช่องเขา เมื่อเขาพลิกไปหน้าสุดท้าย ลายมือเริ่มสั่น อ่านยาก มีเพียงบรรทัดเดียว คืนนี้ไม่มีใครมาเปลี่ยนเวร ด้านล่างไม่มีลายเซ็น ไม่มีวันเดือนปี เหมือนคนเขียนไม่มีโอกาสเขียนต่อ เย็นวันนั้น เขานำเรื่องสมุดเวรไปถามทหารรุ่นพี่ที่อยู่ฐานมานาน รุ่นพี่คนนั้นเงียบไปนาน ก่อนจะพูดช้าๆ ว่าเอ็งไปเจอมาได้ยังไง เขาเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตั้งแต่คืนแรกจนถึงทหารที่เห็น รุ่นพี่ไม่แสดงอาการตกใจ เพียงแค่ถอนหายใจ แล้วพูดประโยคหนึ่ง ว่าแสดงว่ามันยังไม่ไปไหนจริงๆ คืนนั้น ชื่อของเขายังคงอยู่ในตารางเวร เวรดึก จุดช่องเขา แต่ครั้งนี้ เขารู้แล้วว่า สิ่งที่ยืนเฝ้าอยู่ตรงจุดนั้น อาจไม่ใช่แค่หน้าที่ของคนเป็น แต่เป็นหน้าที่ที่มีใครบางคนทำค้างไว้ตั้งแต่อดีต
หลังจากคืนที่เขาพบสมุดบันทึกเวรเก่า บรรยากาศในฐานเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่เพราะมีอะไรเกิดขึ้นเพิ่ม แต่เพราะเขาเริ่มมองทุกอย่างด้วยสายตาอีกแบบหนึ่ง จุดเวรที่เคยเป็นแค่พื้นที่เฝ้าระวัง กลายเป็นสถานที่ที่มีอดีตซ้อนทับอยู่ รุ่นพี่ที่เขาไปคุยด้วย เป็นทหารประจำการที่อยู่พื้นที่นี้มาหลายปี คืนนั้นหลังอาหารเย็น รุ่นพี่เรียกเขาไปนั่งคุยตรงมุมเงียบของฐาน เสียงรอบตัวมีแค่ลมกับใบไม้แห้งที่เสียดสีกันเบาๆ รุ่นพี่เริ่มเล่า เมื่อหลายสิบปีก่อน พื้นที่แถวช่องเขาเคยเป็นแนวปะทะ มีการเผชิญหน้าระหว่างกำลังพลตามแนวชายแดน ไม่ได้เป็นการรบใหญ่ แต่เป็นการปะทะย่อยที่เกิดขึ้นแบบไม่เป็นทางการ ในคืนหนึ่ง มีกำลังพลชุดหนึ่งถูกส่งไปตั้งจุดเฝ้าระวัง ตรงตำแหน่งเดียวกับเพิงเวรในปัจจุบัน การปะทะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในความมืดและความสับสน ทหารบางนายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แต่สถานการณ์ไม่เอื้อให้สามารถนำร่างกลับออกมาได้ทั้งหมด บางศพถูกฝังชั่วคราว บางศพไม่เคยมีการบันทึกอย่างเป็นทางการ รุ่นพี่พูดต่อด้วยน้ำเสียงนิ่ง มันไม่มีรายงาน ไม่มีเอกสาร ไม่มีชื่ออยู่ในประวัติ เหมือนกับว่า คนพวกนั้นไม่เคยมีตัวตน หลังจากเหตุการณ์นั้น พื้นที่ช่องเขายังคงถูกใช้งานต่อ มีการเปลี่ยนกำลัง เปลี่ยนผลัด แต่เรื่องราวของทหารที่เสียชีวิต ไม่เคยถูกพูดถึงอย่างเปิดเผย เพราะมันไม่ควรมีอยู่ เขาถามรุ่นพี่ด้วยเสียงเบา ว่าแล้วทำไมยังต้องตั้งเวรตรงจุดเดิม รุ่นพี่นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เพราะมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ และเพราะไม่มีใครกล้าย้ายจุดเวรโดยไม่มีคำสั่ง ก่อนแยกย้าย รุ่นพี่มองหน้าเขานาน แล้วพูดประโยคสุดท้าย ว่า ถ้าเอ็งเห็นอะไรอีก อย่าทัก อย่าพูด และอย่าคิดว่าเอ็งอยู่คนเดียว คืนนั้นเขากลับไปนอน แต่ไม่สามารถหลับได้ ภาพของทหารในชุดเก่า ซ้อนทับกับคำเล่าของรุ่นพี่ ในหัวเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ยืนเฝ้าเวรอยู่ตรงช่องเขา อาจไม่ใช่ผีที่ต้องการหลอกใคร แต่เป็นทหารที่ยังทำหน้าที่ของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครยอมจดจำเขาในรายงานใดๆ
คืนถัดมา ชื่อของเขายังคงถูกจัดลงเวรช่วงดึก จุดเดิม ช่องเขาเดิม ไม่มีใครพูดอะไร เหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ
แต่เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวรธรรมดาอีกแล้ว ก่อนออกจากฐาน รุ่นพี่คนเดิมเดินเข้ามาหา ไม่ได้เตือน ไม่ได้ห้าม แค่พูดสั้นๆว่า คืนนี้ ถ้ามันมา อย่าถามอะไรทั้งนั้น เขาเดินไปยังจุดเวรด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ทางดินเงียบกว่าทุกคืน ลมพัดเบา แต่เย็นจนรู้สึกเหมือนซึมเข้ากระดูก เมื่อมาถึงเพิง เขาตรวจพื้นที่ตามระเบียบ ทุกอย่างยังคงปกติ เวลาผ่านไปจนเกือบตี 2 อากาศรอบตัวเริ่มนิ่ง เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงรองเท้าทหารเดินบนดินแข็ง กึก กึก ไม่เร่ง ไม่ช้า เหมือนจังหวะของคนที่เคยเดินเส้นทางนี้มานับครั้งไม่ถ้วน เขายืนนิ่ง ไม่หันไปมอง เสียงนั้นหยุดลง อยู่ใกล้มาก ใกล้จนเขารู้ว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจเย็นเฉียบ แผ่วเบา ครู่หนึ่ง เสียงนั้นก็พูดขึ้น เสียงต่ำ แหบ เหมือนผ่านฝุ่นและควัน ยังไม่เปลี่ยนเวร ประโยคนั้นทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เพราะมันตรงกับประโยคในสมุดบันทึกเวรเก่า เขาค่อยๆ หันหน้าไปมอง ในแสงไฟฉายที่วางอยู่ เขาเห็นทหารในชุดสนามเก่า ยืนอยู่ข้างเขา ใกล้กว่าทุกครั้ง คราวนี้เขาเห็นชัด ใบหน้าซีด ดวงตาแดงคล้ำ มีรอยแผลยาวจากขมับลงมาถึงกราม เลือดแห้งจับเป็นคราบบนคอเสื้อ ทหารคนนั้นยืนตรงในท่าทำเคารพ ดวงตามองไปทางป่า ไม่มองเขา ลมพัดแรงขึ้น ต้นไม้ไหวพร้อมกัน เหมือนทั้งป่ากำลังรับรู้การมีอยู่ของเขา เขารู้สึกขาอ่อน แต่ยังพยายามยืนตรง ไม่วิ่ง ไม่ถอย เพราะเขารู้โดยไม่ต้องมีใครบอกว่า ถ้าเขาแตกตื่น อาจไม่ได้กลับออกไปในสภาพเดิม ไม่กี่วินาทีต่อมา ทหารคนนั้นค่อยๆ ก้าวเดินออกไป มุ่งหน้าเข้าป่า เดินผ่านแนวลวดหนามโดยไม่ชะงัก ร่างของเขาเลือนหายไปกับความมืด คืนที่ยาวนานจบลงเมื่อแสงแรกของเช้าเริ่มแตะขอบฟ้า เขายืนอยู่ตรงจุดเดิมตลอดทั้งคืน โดยไม่รู้ตัวว่าเวรยามนั้นไม่ใช่แค่เวรของเขา แต่เป็นเวรที่มีใครบางคนรอคอยมานานหลายสิบปี
เช้าวันนั้น หลังเวรยามคืนยาวนานจบลง เขากลับมาที่ฐานด้วยสภาพอ่อนล้า ไม่ใช่เพราะอดนอน แต่เพราะความรู้สึกเหมือนผ่านอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับคนเป็น
ยังไม่ทันได้พัก ก็มีการเรียกรวมพลอย่างกะทันหัน ผู้บังคับบัญชาแจ้งคำสั้นๆ มีคำสั่ง ปรับแผนการปฏิบัติการ ไม่มีรายละเอียด ไม่มีคำอธิบาย แต่ทุกคนในฐานรู้สึกได้ว่าบรรยากาศไม่เหมือนเดิม ในวันเดียว จุดเวรใกล้ช่องเขาถูกถอดออกจากตารางเวร เพิงไม้ถูกปล่อยทิ้งไว้ ไม่มีการรื้อ ไม่มีการซ่อม เหมือนมันไม่เคยสำคัญ เขาเห็นรุ่นพี่คนเดิม ยืนมองไปทางป่า สีหน้าที่เคยนิ่ง ดูเคร่งกว่าเดิม เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ รุ่นพี่พูดเพียงประโยคเดียว พอแล้วล่ะ มันได้คนเฝ้าเวรครบของมันแล้ว หลังจากวันนั้น ไม่มีใครถูกส่งไปยืนเวรตรงจุดนั้นอีก ไม่มีใครพูดถึงเรื่องทหารในชุดเก่า ไม่มีใครถามว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนทุกคนตกลงกันโดยไม่ต้องพูด ว่าเรื่องบางเรื่องควรถูกฝังไว้ หลายสัปดาห์ต่อมา มีคำสั่งเปลี่ยนกำลัง เขาถูกย้ายไปประจำฐานอื่น ไกลออกไปจากแนวช่องเขา คืนสุดท้ายก่อนออกจากพื้นที่ เขาแอบหันกลับมามอง ตรงแนวป่าที่เคยยืนเวร ในแสงจันทร์จางๆ เขาเห็นเงาของใครบางคน ยืนตรงในท่าทหาร นิ่ง ไม่ขยับ เหมือนกำลังเฝ้ามองพื้นที่ตรงนั้น แทนทุกคน เขาไม่กล้าหยุดดูนาน เพราะรู้ดีว่า เวรยามนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วสำหรับคนเป็น แต่สำหรับบางคน หน้าที่นั้นอาจเพิ่งได้จบลงเป็นครั้งแรก
หลายปีผ่านไป เขาปลดประจำการ กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีเวรยาม ไม่มีเสียงรองเท้าในความมืด แต่บางคืน ในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด ภาพหนึ่งยังคงกลับมา ภาพของเพิงไม้กลางช่องเขา ลมเย็นที่พัดผ่านลวดหนาม และเงาของทหารที่ยืนตรง หันหน้าเข้าป่า ไม่พูด ไม่ขยับ เหมือนกำลังรอใครบางคนมาเปลี่ยนเวร เขาไม่เคยกลับไปที่นั่นอีก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่าพื้นที่นั้นไม่ได้ต้องการคนไปยืนเฝ้าอีกแล้ว
หลายครั้งเมื่อได้ยินข่าวเกี่ยวกับชายแดน หรือเห็นภาพทหารที่ยืนเวรท่ามกลางความมืด เขามักจะนึกถึงทหารคนนั้น ทหารที่ไม่มีชื่อในรายงาน ไม่มีญาติมารับศพ ไม่มีใครเรียกชื่อเขา เขาเชื่อว่าสิ่งที่ยืนเฝ้าอยู่ตรงช่องเขานั้น ไม่ใช่ผีที่ต้องการทำร้ายใคร แต่เป็นทหารที่ไม่เคยได้รับคำสั่งให้หยุดหน้าที่ และเมื่อในคืนนั้น เขายืนเวรแทนที่ หน้าที่นั้นจึงได้ถูกส่งต่ออย่างสมบูรณ์ บางคนตายไปแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และบางพื้นที่ไม่ได้มีแค่คนเป็นที่เคยยืนอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณเคยผ่านพื้นที่ชายแดน หรือเคยยืนอยู่ในจุดที่เงียบเกินไป ลองสังเกตดูให้ดี ว่าในความมืด มีใครบางคนยังยืนเฝ้าอยู่หรือเปล่า นี่คือหนึ่งในเรื่องเล่าจากพื้นที่จริง ที่ไม่เคยถูกบันทึกลงในรายงานใดๆ ถ้าคุณเชื่อว่าเรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้จริง ฝากกดติดตามช่องเปิดโหมดผี เพราะยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ความมืดไม่เคยว่างเปล่าอย่างที่เราคิด